ล่าสุดนี่ฮะนี่คือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะฮะแล้วจะเห็นแสงระวีคือสามีของน้องอรณีนี่คือนาทีตอนที่ตำรวจบอกว่าเรามาขอตรวจค้นแล้วก็พาน้องผู้หญิงโดยใช้อาสาของน้องผู้หญิงอาสาตำรวจเป็นอาสาตำรวจหญิง
ใช่
เข้าไปพาน้องผู้หญิงเข้าห้องน้ำ นี่ซึ่งตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าตำรวจหญิงก็ไม่รู้ว่าน้องอรณีเนี่ยแกท้องนะฮะ
หมายค้น
แต่อันนี้มีหมายค้น หลังจากนั้นมันจะมีวงจรปิดอีกตัวหนึ่งคือ 10:05 น.ตัวอรณีและแสงระวีเนี่ยจะถูกคุมตัวไปที่ห้องสืบสวนของจังหวัด คือเมื่อกี้เนี้ยน้องกำลังอ้างว่าเหมือนกับหนูปวดท้องหนูอยากเข้าห้องน้ำ เลือดหนูไหลเหมือนตำรวจเนี่ยไม่ใยดีอะไรเลย
เนี่ยค่ะ
เปิดห้องสืบเต็มจอครับทีมงานฮะเต็มจอครับ ภาพนี้ตำรวจกำลังจะงัดโต้บอกว่าเอาจริงๆคุณถ้าตำรวจเนี่ยไม่ใยดีเนี่ย มัน